สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน จากปัญหาสารพันทางด้านอักขระวิธีทางภาษาไทยที่พบในนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ดังนั้นครูจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่อยากจะพัฒนาทักษะของนักเรียนในด้านการอ่านการเขียน ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ สื่อจึงเป็นอีกนวัตกรรมที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดแรงกระตุ้น เกิดความอยากรู้ในการอ่านการเขียน ดังนั้น ครูจึงหยิบยกและนำมาใช้ให้กับผู้เรียนในการปฏิบัติและใช้ในการสอนจริงในห้องเรียน
กวางป่าสามพี่น้อง ที่เมืองแห่งหนึ่ง มเหสีของเจ้าขนสีทองมาก ยาหยีทำไมเธอถึงอ่านไม่ได้ งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง จากสื่อที่คุณครูทำไว้ให้เรากัน เดี๋ยวเรามาเล่นเกมบิงโกภาษาไทยกัน เธอจะได้อ่านคำศัพท์เยอะๆ
ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเล่นกันเลยนะ คำที่หนึ่ง ของหวาน
คำที่หนึ่งของหวาน เราอ่านถูกต้องไหมอิง
ถูกต้องเลย เห็นไหม เธอเริ่มอ่านได้แล้ว
เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวคำต่อไปเลยนะ
คำต่อไปแล้วนะ คำว่าม้าหมุน
ม้าหมุน ม้าหมุน
กลางดึกคืนหนึ่ง ดวงดาวเต็มท้องฟ้า ท่ามกลางทะเลกว้าง น้ำทะเลสีน้ำเงินเข้ม ระลอกคลื่นสะท้อนกับแสง เห็นไหม เธออ่านได้ เธอก็เริ่มเขียนได้แล้ว
ใช่เลย เธอทำได้แล้ว
จะเห็นได้ว่าสื่อการเรียนการสอนนั้น จะเป็นตัวกลางที่ช่วยนำพาให้ผู้เรียนเกิดความรู้ทักษะ
บอก เบื่อ แอบ
และทัศนคติที่ดีไปยังผู้เรียนเพื่อให้บรรลุตามจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมที่กำหนดไว้
งาม เมือง มอง แตน ต่อย
สวัสดีครับ
เด็ก เห็ด หอม ขอบใจพวกเธอมากนะ ที่ช่วยสอนเรา ตอนนี้เราอ่านได้แล้วนะ